มาจะมาดูว่าศรพระยามาที่ล่องน้ำเองเจอกับอัครมงคลราชธานีในเที่ยวแรกนั้นราชธานีเก็บไทยไว้ก่อนในเที่ยวนี้มาดูว่าศรพระยาจะล้างตาได้ไหมทั้งคู่ยังทำหันฟันไฟแบกไปนะแต่เสร็จเป็นปล่อยไปคู่ปล่อยคู่มาเริ่มปลีกนี้ไงเรือยาวใหญ่ศรพระยาแหวกขึ้นมาว่าไปอัครมงคลราชธานีจะหนีพ้นคนหลายใจได้หรือไม่
นะครับจะนี้พ้นคนหลายใจได้หรือไม่ดูเที่ยวต่อไป โน่นแหละครับดินแดนกุ้งเต้น ปลาเผา พบกับศรพญา พี่น้องบ้านฝั่งตรงข้าม จากบ้านหนองกินเพน อยู่เยื้องๆกันแล้วครับทุกคนนี้ แล้วก็ออก มาแล้วจ้า
มาจะมาดูว่าศรพระยามาที่ล่องน้ำเองเจอกับอัครมงคลราชธานีในเที่ยวแรกนั้นราชธานีเก็บไทยไว้ก่อนในเที่ยวนี้มาดูว่าศรพระยาจะล้างตาได้ไหมทั้งคู่ยังทำหันฟันไฟแบกไปนะแต่เสร็จเป็นปล่อยไปคู่ปล่อยคู่มาเริ่มปลีกนี้ไงเรือยาวใหญ่ศรพระยาแหวกขึ้นมาว่าไปอัครมงคลราชธานีจะหนีพ้นคนหลายใจได้หรือไม่
นะครับจะนี้พ้นคนหลายใจได้หรือไม่ดูเที่ยวต่อไปเที่ยวต่อไปแล้ววนต่อไปก็จะเป็นพี่เลิกผ่านไปแล้วประมาณ100 เมตรเห็นแล้วดูออกบอกตัวว่าศรพญาไล่บนไล่บี้ไล่จี้กันมาจะทันไม่ทันอัครมงคลราชธานีหนีมาออกบอกถูกแล้วนะขณะนี้ว่าเอาละเว้ยราชมงคลราชธานีอยู่ฝั่งตรงข้ามขณะนี้กับบทนบีจะขยี้จี้จะมานั่นก็คือศรพญาไม่ลดความพยายามมีเท่าไรใส่เต็มเกียร์แล้วเว้ย
มีอะไรใส่เต็มเหยียดดูจากสายตาแล้วขึ้นสนามเห็นจะได้300 เมตรผ่านไปอัครมงคลราชธานีอัครมงคลราชธานีล่องน้ำตรงนี้ฝั่งวาริชำราบหัวเหลืองขึ้นมานิดเหลืองขึ้นมาหน่อยเริ่มจะหายแรงแสงหนีขึ้นมาแล้วศรพญาว่ายังไงเรือนี้เรือดังจากหนองกินเพนหนองกินเพนเริ่มจะแผ่วแผ่วลงไปนิดแผ่วลงไปหน่อยแล้วเว้ยไล่ตะคุบไล่ตะคุบได้หรือไม่ได้อัครมงคลจะหมดหรือไม่หมด
หมดไม่หมดไม่รู้ดูตามสายตาแล้วว่าศรพญานั้นห้อยมาเลยศรพญานั้นห้อยมาเลยนะว่าวันนี้รู้สึกว่าศรพญาจะไม่ขมซะแล้วศรพญาจะไม่ขมซะแล้วนะเมื่ออัครมงคลราชธานีหนึ่งสโตโยกเดิมหนึ่งสโตโยกเดิมห้อยรากจูงศรพญาก็กอดท้ายกอดท้ายกอดขากอดท้ายกอดขานั้นก็พากัน หัว
เข้าเส้นชัย
กรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับในขณะนี้ครับรวบรวมคะแนนนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องคิดเลขครับ1 บวก 1ก็เป็น2เหมือนเดิมครับ2 บวก 2ก็เป็นก่อนนอนนะครับ
แล้วก็ กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการเรือยาวใหญ่55ฝีพายระหว่าง ร่องน้ำแดงสอนพญาพบกับร่องน้ำน้ำเงินอัครมงคลราชธานี ผลการตัดสินเรือที่ชนะอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน อัครมงคลราชธานีเป็นเรือชนะอัครมงคลราชธานีเป็นเรือชนะครับพี่น้อง นะครับไปแล้วนะครับเป็นภูคำนะครับ เชิญครับของเจ้าของ